อ่ะสวัสดีเย็นๆอีกคลิปครับ ตอนนี้อยู่ที่จันทบุรีครับผม หลังจากไปแม่สอดมาก็ มาเช็คตู้ที่ตลาดไทย วุ่นวาย ช่วยช่างเช็คตู้ล้างตู้ เลยไม่ได้ทำคลิปเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่จันทบุรี กำลังขึ้นของครับเมื่อคืนขึ้นได้เยอะละ ขึ้นคอนตู้ละ เดี๋ยว ขึ้นที่เหลือเพิ่ม ก็น่าจะได้ออกเดินทางก็น่าจะไวอยู่ครับ ลงอยู่ข้างทางเลย เสียงรถดังมาก ฝนจะมาอีกละ คนงานกำลังแพ็คกล่อง เดี๋ยวขึ้นเย็นนี้ก็เต็มแล้วครับ ปล่อยอ่ะ ปล่อยเย็นเนี่ย ปล่อยเย็นเนี่ย แม่นบละ ไอ้ไปแม่ไปสอดมาโอ้ยอยากหักโอ้ยไปไปสอดมา ไปพม่าป่ะนะกว่าจะข้ามได้ โอ้ บรรยากาศแพ็คกล่องครับ นี่กล่องสวย เริ่มจะขึ้นแล้วครับ อ่ะตอนนี้ก็จะขึ้นเพิ่มนะครับขึ้นปิดท้ายเพิ่มเลย ปิดท้ายแล้วครับเจ้าหน้าที่มาละได้เดินทางเย็นนี้แน่นอนครับ นี่ก็แพ็กกันอยู่ครับ วันนี้ทุเรียนไม่เข้าครับวันนี้ฝนตกทั้งวันเลย นี่แต่ของเมื่อวานครับนี่กำลังแพ็กกันอยู่ น่าจะประมาณสักหกโมงครึ่งเดินน่าจะได้เดินทางครับ เดี๋ยวนี้ปิดท้ายตู้ก็มีตัว ตัววัดอุณหภูมิครับวัดอุณหภูมิ เช็คอุณหภูมิเนื้อมัน เสียบเข้าที่ลูกเลยนะครับลูกทุเรียน เอาตัวนี้เสียบเข้าลูก แล้วอันนี้ตัว นี้ก็อยู่ข้างนอกตู้ ตรวจสอบ ตรวจสอบไออุณหภูมิเนื้อทุเรียนนะครับ เพื่อไม่ให้กันไม่กันเพื่อไม่ให้ผิดพลาด เอาครับตอนนี้ก็พาเลทสุดท้ายแล้วครับ จะได้ปิดตู้กัน อ่ะ สุดท้ายเต็มแล้วครับปิดท้ายละ นี่ก็พ่นยาโควิด อันนี้ค่าโควิด จีนบอกว่าโควิดติดตู้ไป
ผมต้องมาทำคลาสตรงนี้กับ
เอาครับตอนนี้ก็ปิดท้ายตู้เรียบร้อยล็อกซีลเรียบร้อย ไปครับเดินทางไปเชียงของกัน เอาครับเริ่มเดินทางครับผม ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นนะครับดูสิว่าพรุ่งนี้เรา จะไปถึงที่เชียงของกี่โมงนะครับ รถเยอะด้วยช่วงผลไม้นี่ป้าด รถเล็กรถใหญ่ รถติด รถติดเยอะๆในหัวค่ำเนี่ยโอ้ยเหนื่อยเลยครับ กว่ารถจะโล่ง มีอะไรล่ะครับ โอ้ย ไม่ได้มีอะไรเลย ทำให้รถติดเปล่าๆครับเจ้านายเอ้ย รถยิ่งเยอะ จะมาตรวจอะไรตอนนี้ สองชั่วโมงครึ่ง จากลงจันทบุรีครับมาถึงบ้านบึง เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันปั๊มพีทีบ้านบึงครับ ปั๊มเดิมปั๊มประจำเรา ใกล้ถึงละ โอ้น้ำมันตกหมดเลยครับ แล้ววันนี้น้ำมันขึ้นด้วย ดูสิหมดเท่าไหร่ น่าจะหมื่นสามขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้าขึ้นสามสิบห้าบาทยิ่งหนักกว่านี้ เหนื่อยครับ น้ำมันแพง ถึงปั๊มแล้วครับถึงปั๊มแล้ว เที่ยวนี้ไป ไม่ได้ครับไม่ได้รับของมาลงตลาดไทย ไปดันเขาไม่สอดน้ำมันพันกว่าลิตรครับมีแน่นอน นี่เท่าไหร่แล้วครับ ว้ายสามสิบสองบาทหนึ่งสตางค์ ว้าย น้ำมัน ตอนนี้ก็เติมน้ำมันครับปั๊มประจำ ดูว่าหมดเท่าไหร่ หมดห้าพันกว่าบาทแล้วครับ โอ้ยังมองไม่เห็น เดี๋ยวเอาน้ำหัวเชื้อมาเติมดีกว่า ใช้หัวเชื้อ ช่วยหัวฉีดสักหน่อยนะ เหลือเยอะครับ หนึ่งกระป๋องต่อเจ็ดสิบลิตรครับ เลยครึ่งถังมาแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันกว่าบาท โอ้ไม่ใช่หมื่นสี่หมื่นห้าหรือเปล่าเนี่ย หมื่นเจ็ดยังไม่เต็มครับ เอาให้เต็ม น้ำมันแพงอะหนุ่ม น้ำมันแพงอะ วันไหนจะขึ้นอีกอะสามห้า เอาหมื่นแปดสองร้อยเนาะ แปดสองร้อย เกือบเต็ม เดี๋ยวมันหกครับ โอ้ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยบาท เติมได้อีกประมาณ สองร้อยสามร้อยได้อยู่นะครับเนี่ยถ้าค่อยๆค่อยๆใส่ พอละเดี๋ยวมันหกเลอะ ถ้าลิตรสามสิบห้าบาทจะขนาดไหนเนี่ยโอ้ ดมบัตร รวมอ่ะรวมกับเชื้อด้วย เอาน้ำสองแพ็คนอกนั้นเอาแต้มหมดเลยนะ หมื่นแปดสองร้อยนี่เติม เติมเครื่องปั่นไฟประมาณประมาณ พันห้าครับเมื่อกี้พันห้า โอ้ถ้าลิตรสามสิบห้าเนี่ยเติมทีไม่เป็นสองหมื่นแล้วครับ เป็นอันเป็นที่เรียบร้อยครับเติมน้ำมันเรียบร้อย เดี๋ยวถ้าขึ้นถึงสามสิบห้าเนี่ยผมว่าสองหมื่นกว่าแน่ต่อ ต่อรอบ อันนี้เติมเต็มถังหมดนี่ กลับตลาดไปถึงเชียงของแล้วก็เอาของกลับตลาดไทยนี่ยังไม่พอนะครับต้องเติมเพิ่มอีกรอบหนึ่งก็ใช้น้ำมันอยู่ประมาณ สามหมื่นกว่าบาท โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันเชียงของครับดูว่าเราจะใช้เวลาวิ่งกี่ชั่วโมง ตอนนี้อยู่บ้านบึงแล้วครับ ตอนเดินทางก็ไม่มีอะไรละ หรือไม่ก็พรุ่งนี้เช้าอาจจะเจอพรุ่งนี้เช้าก็ได้ครับถ้ามีเวลาทำคลิป โอเคครับงั้นคลิปนี้แค่นี้แหละครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ